ครับคลิปนี้ผมขอนำเสนอ Toyota Corolla นะครับผมปี เก้าสาม นะครับ คันนี้ราคา สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ติดแก๊ส LPG แอร์เย็นนะครับผมรถได้เดิมนะครับ ได้เดิมๆไม่เคยชน ช่วงล่างดีนะครับ ไม่มีดังนะครับผม กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบานเลยนะครับ ภาษีขาดเดือนนะครับ ขาดแค่ไม่กี่เดือนนะครับผม ไม่มีปัญหากับการโอนนะครับ ต่อทะเบียนแล้วโอนได้ปกติเลยนะครับผม คันนี้ราคา สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ พิกัดดูรถอยู่ที่บางบอนห้านะครับผม ดูห้องเครื่องกันนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับผม ห้องเครื่อง สีโดยรวมและยังเงางามนะครับ นี่นะครับ ไม่มีชนหนักนะครับผม ห้องเครื่องเดิมๆกิ๊บๆเลยนะครับ อ่างอะไรยางอะไรมีครบนะครับผม หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้า ไม่ขาดไม่โทรมนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนสามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะได้ขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ